สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีสูตรซูกินี่ผัดกระเทียมพาร์เมซานชีสมาฝากกันนะคะ สูตรนี้ low carb keto friendly นะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไง ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะใช้ซูกินี่ขนาดกลางนะคะ ประมาณสองลูก เราก็จะตัดหัว แล้วก็ตัดท้ายนะคะ เพื่อที่เราจะได้ขูดซูกินี่นะคะ ให้เขาเป็นเส้นๆเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ที่ทำซูกินี่เส้นแบบนี้นะคะ เหมือนเราเหลาดินสอค่ะ เขาก็จะออกมาเป็นเส้นที่แบบว่ามีความหยิกเล็กน้อยนะคะ ก็เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องทำเส้นซูกินี่แบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ที่ขูดธรรมดาได้ค่ะ แบบที่บ้านเรามีนะคะ หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะคะ ก็จะได้ที่เป็นเส้นตรงๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะได้เส้นซูกินี่นะคะ ที่มีลักษณะเส้นตรงๆ แล้วก็เป็นเส้นหยิกๆนะคะ แต่เวลาผัดรวมกันแล้วเนี่ยก็เป็นซูกินี่ผัดธรรมดานี่แหละค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้กระเทียมสองกลีบนะคะ เราก็จะสับเขาหยาบๆ เราก็จะใช้ Pepper Jack Cheese นะคะ ถ้าใครมี Parmesan Cheese นะคะ แนะนำให้ใช้ Parmesan Cheese นะคะ แต่ว่าเป้ไม่มีเนาะ แล้วก็ Parmesan Cheese แบบเป็นผงสำเร็จรูปนะคะ เอาไว้สำหรับโรยหน้านะ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันมะกอกนะคะ ลงไปในกระทะนะ แล้วเราก็จะผัดกระเทียมนะคะ ในน้ำมันให้หอมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ประมาณ สามสิบ วินาทีได้นะคะ เราก็ใส่ตัวเส้นของซูกินี่ก๋วยเตี๋ยวลงไปนะคะ เราก็จะผัดกับน้ำมันนะคะ เราจะผัดแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าต้องการเส้นที่ยังมีความกรอบอยู่นะคะ ประมาณหนึ่งนาทีเส้นก็จะนุ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าผัดนานนะคะ เพราะว่าผัดนานแล้วเนี่ยตัวซูกินี่เนี่ยน้ำเขาจะออกมาเยอะนะคะ เขาโดนไฟแป๊บเดียวเขาก็นิ่มแล้วค่ะ อย่าผัดนานนะคะ ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ แล้วก็พริกไทยดำค่ะ แล้วก็คนอีกสักนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆปิดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็โรยชีสลงไปนะคะ อย่างที่บอก ถ้ามีพาร์เมซานชีสจะดีกว่านะคะ แต่วันนี้เป้มี pepper jack cheese ก็เลยใช้ pepper jack cheese แทนนะคะ เท่านี้ค่ะ เราก็ได้ซูกินี่ก๋วยเตี๋ยวที่ low carb นะคะ keto friendly ได้อาหารเที่ยงที่ง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อร่อยนะคะ ทำง่ายมากๆเลย แถมมีประโยชน์ด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะโรยหน้าด้วยผงพาร์เมซานชีสสำเร็จรูป แล้วก็พริกไทยดำนะคะ อีกเล็กน้อยค่ะ ก็ได้อาหารเที่ยงที่ดีต่อสุขภาพแล้วใช่ไหมคะ ตัวเป้เองเนี่ยชอบทานซูกินี่มากๆ เพราะว่าเอามาทำได้หลายอย่าง เอามาทำขนมปังก็ได้ เอามาทำเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ก็ได้นะคะ เอามาทำเป็นแคสโซโรลอบกับชีส แล้วก็พวกเนื้อสัตว์แบบนี้ก็ได้นะคะ ทำได้หลายหลายเมนูเลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ ยังไงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ